อ้าว รถเข้าใหม่ S350L นะครับ ปี 07 ตัวท็อปสุดนะ สตาร์ทอยู่เห็นไหม ปีใหม่ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้เลย เป็นซันรูฟด้วย นะจ๊ะ ประตูดูด ฝากระโปรงหลังดูดนะครับ ไม่ใช่ไฟดูดนะ มันเป็นดูดปิดเนี่ย เดี๋ยวดูนะ นะครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหมกึกกึกกึก นี่ข้างหลังก็กว้างขวาง นะครับ ปี 07 นะ ขายแค่ 755,000 บาท มีแอร์หลังด้วยเรียบร้อย รถสวยพร้อมใช้ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อย เห็นไหมได้ยินเสียงมากึกกึก นะครับ ประตูดูด4บานครบ ประตู อันฝากระโปรงหลัง ดูดเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ปกติ ช่วงล่างถุงยาง เอ้ย ถุงยาง ช่วงล่างถุงลม <laughs> ถุงยางอะไรไม่ใช่แม็ก18นะครับ AMG แม็กสวยเห็นไหม AMG สวยเลย พร้อมใช้ ผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะ รถสวยเลย นะครับ ปกติเขาขายกัน 800,000 นะอันนี้ขายอยู่ 755 เอง จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะกรุงศรี ดูกันได้นะจ๊ะ นะครับ คันอื่นมีอะไรบ้าง มีอันติด X3 Volvo ยังอยู่เนี่ย Volvo นะครับ จุกจุกจุก จุกยังอยู่ E 300 BlueTEC ก็ยังอยู่ อันนี้เฮียเขาลด10,000เหลือ 98 988 จาก 99 นะ เหลือ 988 คันนี้ก็ C 200 คันนี้ก็ S 280 นะครับ 199 เอง ขายถูก อันนี้ก็ขายอยู่ 488 อ่ะ ถูกๆเลยนะ มาดูกันได้